วันแม่ปีนี้
เตรียมยัง
ตั้งใจจะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้คุณแม่ค่ะ
วาดรูปให้คุณแม่ครับ
คิดไว้ว่าจะเป็นช่อดอกไม้
เป็นตุ๊กตาหมีครับ สูงประมาณเมตรหนึ่งอะครับ
ปีนี้ก็อยากจะซื้อนาฬิกา
ให้2ชิ้นสร้อยข้อมือกับรองเท้ากีฬาครับ
ให้การ์ดที่ทำด้วยกันค่ะ
เบลคิดว่าเบลจะให้เงินเดือนเดือนแรกให้กับคุณแม่ค่ะ
ของขวัญจากลูก
อยากให้ลูกเลิกสูบบุหรี่ เพราะว่าเป็นห่วงสุขภาพของลูกค่ะ
ทุกวันนี้ขอแค่เขาเป็นเด็กดีเท่านี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
คือไม่ได้ต้องการอะไรมาก
จริงๆแล้วอ่ะเราก็คิดว่าแม่ทุกคนนะไม่อยากได้อะไรจากลูกหรอก
แค่เห็นเขามีความสุข แล้วแม่ก็มีความสุข แค่นี้ค่ะ
อยากให้ลูกๆกลับมาพร้อมๆกันทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
มานั่งทานข้าวด้วยกัน อยากให้ความรักกันทุกวัน
คิดถึงเขามากค่ะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เขากลับมา
ก็มีความสุขแล้วค่ะ เป็นห่วงลูกก็ต้องบอกให้เขาดูแลสุขภาพแต่ความคิดถึงก็คงไม่หายแล้วคิดถึงทุกวันนะคะ
ขณะนี้ลูกกำลังทำอะไรลูกหิวไหมจริงๆแล้วเนี่ยเราจะคิดถึงลูกตลอดเวลาไม่ว่าจะเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
เขาไปอยู่อังกฤษนี่ก็ปีกว่าแล้วอยากจะกอดเขาค่ะก็ดูแต่รูปมันก็ยังกอดไม่ได้
รักอะค่ะ ที่เรากอดก็เพราะว่าเรารักค่ะ
เพราะตอนนี้เขาอยู่ต่างจังหวัดอยู่เราก็อยากให้เขากลับมาไปกินข้าวกันคุยกันปรับความเข้าใจกันให้ความรู้สึกที่ดีๆต่อกันแค่นี้ก็พอแล้ว
อยากจะบอกลูกว่าแม่รักลูกที่สุดในโลกและเป็นห่วงลูกเสมอ